ก็กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆแฟนเพจของ ZM First Lady นะคะ กลับมาพบกันอีกแล้ว วันนี้จะมาเร็วหน่อยเนาะ ก็คือ วันนี้มันมีกิจกรรมวาเลนไทน์นะคะ ก็จะกล่องเนี่ย กล่องน่าจะ drop จาก เอ่อไม่ พี วี พี ก็ดันเนาะ เพราะว่า เขาไม่บอกอะว่าเออ drop มาจากไหน ส่วน ส่วนช็อกโกแลตกับ candy นะคะ ก็จะจะ drop จาก arcade เนาะ จากบอส ส่วนกุญแจเนี่ยก็จะซื้อจาก shop อันละสิบบาท แล้วมันข้างในอ่ะ ข้างในกล่องมันจะมี มันมีดอกไม้ด้วย ถ้าถ้าใครติดตามเพจอ่ะ จะเห็นเนาะว่ามันมีอีดอกไม้มา เอาไปฟาดหน้ามัน กับกับเซตใหม่นะคะ ก็จะเป็นเซตนี่ซอล ว้าว มีทั้ง legend ทั้ง rare เหรอ เออ มีทั้ง legend แล้วก็ rare นะคะ มาในไข่ใบเดียวกันวันนี้พี่จะเปิดให้ดู ยี่สิบใบ จัดมาเรียบร้อย ห้ามแช่งนะเว้ย กันเปิดกัน ยี่สิบใบนะคะ มา เจ๊งหรือเปล่า รอบนี้จะเจ๊งไหม ใครแช่งพี่จะแช่งกลับด้วยอ่ะ เซต เซตนี้ E E ถือว่าดีนะ เห็นแบบ เออ เหวี่ยงออกไป เหวี่ยง เหวี่ยงอะไรวะ เขาเรียกว่าเหวี่ยงอะไรวะ ไม่รู้อ่ะ เออ มันเป็นโซ่โซ่อ่ะ เหวี่ยง เหวี่ยง แล้วก็รวบ รวบ แล้วก็กระทืบ อะไรอย่างงี้ เซต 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 E มันแจ่มอยู่นะ ยี่สิบใบนะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดู ทำใจแป๊บ <sighs> จะเจ๊งมั้วะ legend มาเหอะ อ่า unique นะคะ เราเปิดตัวเซล่าด้วย โทรโข่ง ฟิง เสื้อแล แลวันด้วย <laughs> ไม่ใช่แวไม่ใช่แลถาวรนะ แลวันด้วย เพื่อ อือ ผ่านไปละห้าลูก เห็นแววปะ คืออะไร คืออะไร ดูดิ อะไรวะ มีความหัวร้อน ผ่านไปแล้วสิบใบนะคะ นี่นะคะก็จะ เอ่อ ใบละสามสิบบาทเนาะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าจะซื้อสามสิบใบแบบ เฮ้ยรวยอะ เติมพันหนึ่งอะ เออ ก็มาซื้อเซตนี้ได้นะ ลดราคา ทำใจต่อแป๊บ ไหนดูซิ งอ หัวเขียวเลย ไหนวะ อีกสิบใบ อย่าลีลา ใช่ป่ะ เร็วๆ โคตรกากอะ คืออะไรวะ โอ้ย โอ้ย เมื่อกี้แค่หัวร้อน ตอนนี้หัวไหม้เลย ทำใจไม่ได้เหลืออีกห้าใบ แป๊บนึงนะ อ่ะ ห้าใบสุดท้ายละ เจ๊งเป็นเจ๊งเว้ย คืออะไรอ่ะ ได้มาแต่ผมเนี่ย สามวันแล้วอ่ะ ยูนิคด้วย อ่ะ บ่น บ่นแล้วกางเกงมา เพื่ออะไร จะเอาแลเว้ย แลไม่เอา เอาเจนได้มะ สักอันนึงเหอะ please please ใบสุดท้ายแล้ว หวาย ได้เสื้อ กากจุงเบย เฮ้ย ดูดิ ได้กางเกงมา ได้ ได้ผมนะคะ เฮ้ย ออฟดีนี่หว่า โอเค ก็ถ้าไงก็ฝากคลิป ฝากติดตามแฟนเพจด้วยเนาะ แล้วก็พี่รับทูอยู่ วี สิบห้า นะคะ มาหาได้ แล้วก็เร็วๆนี้จะมีกิจกรรมให้เล่น แจกเสื้อสีแดงหนึ่งตัว เสื้อนอกเกมนะ รอติดตามกันให้ดีๆ ไปกดไลค์แฟนเพจไว้เลยนะคะ พี่ขอจบคลิปแค่นี้นะ บ๊ายบาย